เห็นก็ว่าเงาะออกกิน
แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆ หน้ามันแขกตากลมผมยาว ผิวพรรณก็ออกสีขาวๆ ความสูงความยาว180พอดี หุ่นบางร่างเพียวอลอนชอน ใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้าน เขามาในงานเข้าพรรษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเขามาจีบ ฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นาน เห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอดสิมาขอตั้งหลายเทือความเร็วจอดสิมาขอตั้งหลายเทือซุ้มพ่อแม่พวกเสียก็วางเนื้อเสือใจ จนว่าได้เขามาเที่ยวงานใหม่ความบางตัวว่างใจปล่อยเขาล้วนลึง เขาชมเล่นในหัวเต้นแต่หัวคำเขาชมเล่นในหัวเต้นแต่หัวคำถูกขาทำพ้นปีเดี๋ยวนี้ผ่านกาย จนว่าได้เวลาล่วงตี 3จนถึงยามสิเมื่อนอนก็ว่าจอนมาเอิน นั่งตบยุงรุ่งเช้าจนตี 5ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแฟนฉะนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง6 โมงตรง หรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออก จอดข้างนอกเพื่อนสลับกับไม่ไหว ฉันคิดแปลกเลยรุนแรงตามเขาไป ทางที่ไหนก็มีวี่แววจนลงห้องสาวน้ำห้องคนซาจนลงห้องสาวน้ำห้องคนซาน้ำตาไหลผ่านหน้าของข้าผู้บ่าวรวย ออกค่าโดยสารสาวน้ำห้องมางานล้วนนั่นเลยไป อายเทพุ่งผสมกันมาหัวมันแฟนผู้โกก็โซทิมซ้ำแมว เห็นห่วงแล้วน้ำห้องอยู่ทางใด เอามนทินงานใหม่ ได้กำใจ หนอเมื่อบาน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่น้องยืดไว้รอบนอกรีบวิ่งเร็วไวเข้าสู่ภายในได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณพี่น้องใกล้ๆนะครับแถว บางระจันนะครับร้านสิงห์การเกษตรบางระจันและก็อินบุรีนะครับใกล้ๆแถวนี้หรือทุกๆท่านที่อยู่หลายๆพื้นที่วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับหลายๆท่านเดินทางมาจากจังหวัดลพบุรีหลายท่านเดินทางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีหลายๆอำเภอนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูง หวังว่าท่านคงจะร่วมทำบุญแล้วนะครับขอบคุณนะครับไปยังทีมงานคณะกรรมการผู้จัดนะครับขอบคุณพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ท่านหลวงพ่อพระมหาวิกเตอร์นะครับและก็คณะสงฆ์ทุกๆรูปขอบคุณท่านมาดามด้วยนะครับคณะกรรมการผู้จัดงานขอบคุณเป็นอย่างสูงขอท่านจะมีความสุขกับพวกเรานะครับและก่อนที่เปิดทำการแสดงขออนุญาตทำความเข้าใจกับยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับวันนี้เรามีการไลฟ์สดเป็นลิขสิทธิ์ของสาวน้อยเพชรแพงดังนั้นขอความร่วมมือกับทุกท่านนะครับงดการไลฟ์สดตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปแต่เราอนุญาตให้ท่านตัดต่อเป็นคลิปเพื่อถ่ายลง YouTube นะครับโปรโมทสาวน้อยแพงเราจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง บริษัทคำคูณศรีสุขจำกัด สื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานทีมงานผู้เชี่ยวชาญร่วมกับปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่10 บาทวิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือดูผ่านเว็บได้ทุกที่ VIU อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้อาบน้ำฟองสบู่เยอะสะอาดตัวสบายกายผิวเนียนหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยกิ่งต้องอิงอ่อนฝ่ายลายน้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นนาน3 เท่าใช้ได้นานทั้งครอบครัว กับมิติใหม่แห่งวงการหมอลำเพลินสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับลำเพลินไอดอลโชว์
ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์ โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์ โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์ โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงแล้วแฟนจ้า หน้าหานบ่มีไผจองเชิญพี่น้องแสดงลีลา
เสียงพินก็หาวเหลือล้น เสียงแคนดังอยู่จนจนอันไผบ่ม่วนก็บ่เป็นคนแล้วล่ะ
แสงสีละหอนตะกังตาหากเพื่อกับพาเดาจะหน้าเปียวเงินหากเพื่อกับพาเดาจะหน้าเปียวเงิน ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์ โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงทั่วแดนอีสานเหนือใต้ออกตก ก็พบความสนุกสนาน
มอบความสุขให้แฟนๆฝากในอ้อมแขนท่านช่วยเมตตา
สร้างสรรค์ผลงานให้ดังก้องก็เพื่อพี่น้องชมอยู่หน้าหาน
ออกมาร่วมกันสืบสานลำสร้างตำนานให้ลูกหลานสะอ่อนลำสร้างตำนานให้ลูกหลานสะอ่อน
ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์ โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงทั่วแดนอีสานเหนือใต้ออกตก ก็พบความสนุกสนาน
มอบความสุขให้แฟนๆฝากในอ้อมแขนท่านช่วยเมตตา สร้างสรรค์ผลงานที่ดังก้องก็เพื่อพี่น้องชมอยู่หน้า ออกมาร่วมกันสืบสานร่วมสร้างตำนานให้ลูกหลานสะออนร่วมสร้างตำนานให้ลูกหลานสะออนลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์โชว์มนต์เสน่ห์อีสานสร้างสรรค์ผลงานอลังการงานโชว์